สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับนัตตี้และรายการ Crypto Insight นะคะ รายการที่เราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับผู้มีบทบาทเกี่ยวข้องในวงการสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ แล้ววันนี้ค่ะนัตตี้อยู่ที่สำนักงานอนุญาโตตุลาการค่ะ อนุญาโตตุลาการคือใคร แล้วทำไมในโลกคริปโตถึงจะต้องมีอนุญาโตตุลาการด้วย วันนี้ค่ะนัตตี้จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบกับดร.พสิทธิ์ อัศววัฒนาภรณ์ค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการ อดีตรองปลัดกระทรวงยุติธรรมและผู้พิพากษาค่ะ สวัสดีค่ะดร.
สวัสดีครับคุณนัตตี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณดร.มากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์กันวันนี้
ยินดีมากครับ
ค่ะ ก่อนอื่นค่ะนัตตี้อยากขออนุญาตให้ทางดร.นะคะ ท่านผอ.เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วอนุญาโตตุลาการนะคะ คือใครและมีหน้าที่อย่างไรบ้างคะ
ได้ครับก็ เอาพูดพื้นๆก่อนนะครับเวลาเราทะเลาะกันมีข้อทะเลาะเบาะแว้งกันทุกคนก็ต้องนึกถึงศาลก่อน
ค่ะ
เราก็ต้องไปศาลนะให้ศาลตัดสินว่า จะจบยังไงแต่ว่าในโลกการค้าโลกธุรกิจเนี่ยเขาจะไม่นิยมศาล
อืม
นะครับเพราะว่ามีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ใช้กันในโลกธุรกิจนะครับเขาก็จะใช้วิธีการอนุญาโตตุลาการนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่คู่พิพาทเนี่ยทั้งสองฝ่ายจะต้องตกลงกันไว้ก่อน
ค่ะ
ว่าถ้าฉันทะเลาะกันนะเราจะไม่ไปศาลนะเราจะใช้อนุญาโตตุลาการ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะระงับข้อพิพาทซึ่งมันจะช่วยหลายเรื่อง
อืม
อันที่หนึ่งเรื่องความเร็ว อันที่สองเรื่องความลับ
อืม ค่ะ
อันที่สามเรื่องความยืดหยุ่น กระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันจะเหมาะกับโลกธุรกิจทั้งสามประการที่ผมพูดถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคู่พิพาทตกลงกันว่าโอเคฉันนะเราสองฝ่ายนะคุณนัตติกับผมเนี่ยทำธุรกิจกันแล้วก็บอกว่า ถ้าเรามีข้อพิพาทนะเราใช้อนุญาโตตุลาการกัน พอถึงเวลาเราทะเลาะกันจริงๆในอนาคตใช่ไหมครับตอนนี้เราไปฟ้องศาลไม่ได้ละเพราะกฎหมายเนี่ยจะมีระบบกฎหมายรองรับไว้เลยครับของเรานี่ก็จะมีพระราชบัญญัติรองรับไว้ ว่าถ้าทำสัญญาอนุญาโตตุลาการต่อกันแล้วเนี่ยคุณจะไปฟ้องศาลไม่ได้นะคุณต้องไปทำอนุญาโตตุลาการกันเพราะฉะนั้นคุณนัตตี้กับผมเนี่ยก็ถูกบังคับโดยสัญญาที่เราเซ็นกันไว้ตั้งแต่ต้นนั่นแหละ
อืม
ว่าคุณต้องไปทำอนุญาโตตุลาการนะเพราะเราหวังว่าจะได้รับความยืดหยุ่นได้รับความรวดเร็วได้รับความอะไรอย่างเงี้ยที่พูดไปนะครับ
อืม
แล้วก็อนุญาโตตุลาการเสร็จเราสองคนก็มันจะมีกระบวนการนะครับในโลกอนุญาโตตุลาการเนี่ย เขาก็จะทำกันอยู่2วิธีนะครับคือตั้งอนุญาโตตุลาการคนหนึ่ง หรือตั้งอนุญาโตตุลาการ3คน
อืม
อนุญาโตตุลาการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนเดียวหรือ3คนก็ตามเราทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการเลือกเป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็จะช่วยเราในเรื่องว่าเราจะได้เลือกคนเนี่ยที่คิดว่าถูกตัวใช่ไหมครับโดยเฉพาะในเรื่องของความซับซ้อนเนี่ยประเด็นซับซ้อนเนี่ยเราสามารถจะเลือกคนที่เราคิดว่าเขารู้เรื่องนี้ดี
อืม
สามารถจะมีชี้ขาดข้อพิพาทให้เราได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอนุญาโตตุลาการคือใครเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่เราเนี่ยสองฝ่ายตกลงเลือกกันขึ้นมา โดยเราเชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถจะมา <coughs> ขอโทษฮะ สามารถจะมาบอกได้ว่าที่เราทะเลาะกันเนี่ยใครถูกใครผิดใครควรจะจ่ายใครเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะออกคำชี้ขาดมา เมื่อออกคำชี้ขาดมาปั๊บเราสองฝ่ายก็ต้องปฏิบัติตาม นะครับทีนี้ อันนี้ก็จะเป็น basic
ค่ะ
ทีนี้ในโลกเนี่ยไอ้พัฒนาการเหล่านี้มันก็มีการพัฒนาการขึ้นมันก็จะมีสถาบันคล้ายๆของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
สถาบันอนุญาโตตุลาการเนี่ยเข้ามาช่วย นะครับเข้ามาช่วยคู่พิพาทด้วยแทนที่คู่พิพาทจะทำงานกันเองก็จะมีสถาบันที่เป็นมืออาชีพ
อืม
มาช่วยคู่พิพาทในการหาอนุญาโตตุลาการก็ดีในการจัดการงานด้านธุรการต่างๆของอนุญาโตตุลาการก็ดีบางคนคิดว่ามันเรียบง่ายใช่ไหมฮะ
อืม
เอ๊ะเราทะเลาะกันปั๊บมีคนกลางมานั่งเราก็พูดกันสิแต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ง่ายงั้นเพราะว่าระหว่างเราสองคนมันอาจจะมีความเป็นมาความเป็นไปเอกสาร
อืม
ใครจะเป็นคนส่งก่อนใครเป็นคนส่งหลังเนี่ย
ค่ะ
ก็ คุณทำเองก็ได้นะคุณนัตตี้กับผมทำเองก็ได้แต่ว่าเราสองคนก็อาจจะไม่มีเวลาไม่มีความถนัดทั้งคู่ก็จะมีสถาบันอนุญาโตตุลาการเนี่ยฮะเป็นคนกลางมาคอยช่วย นะเพราะนั้นก็จะตอบได้ตามนี้ ทีนี้อนุญาโตตุลาการอย่างที่พูดนะ สองคนจะเป็นคนเลือกเองก็จริงเมื่อมีสถาบันมาช่วยปั๊บ เขาก็จะไปคัดเลือกคนที่เขาคิดว่ามีคุณสมบัติ
ค่ะ
เก่งๆมาเก็บเอาไว้เหมือนกับเป็นบัญชีของเขา คุณนัตตี้กับผมเนี่ยเราก็นึกไม่ออกนะว่าเรื่องนี้ใครเก่งจังเลย
อืม <chuckles>
เราก็เปิดบัญชีของสถาบันอนุญาโตก็จะช่วยได้เพราะนั้นในอนุญาโตเนี่ยกฎหมายไม่ได้กำหนดคุณสมบัติอะไรไว้เลยครับ
อืม
คุณนัตตี้กับผมเป็นคนเลือกกฎหมายกำหนดไว้เพียงแค่2ข้อเองนะ
ค่ะ
คุณสมบัติของเขาคุณสมบัติคือต้องเป็นกลางและเป็นอิสระ ต้องการแค่นี้อย่างอื่นนี่ก็อยู่ที่เราเลือกเลยนะเวลาบางทีผมไปพูดเนี่ยผมก็จะชอบยกตัวอย่างง่ายๆว่า
อืม
สมมุติเราสองคนเนี่ยทะเลาะกัน เรื่องเมล็ดกาแฟ
อืม
คุณนัตตี้ส่งไหมผมถูกไหมอะไรเนี่ยบางทีเราไม่ต้องไปหาใครเก่งๆนะอาจจะเป็นอาแปะ ขายกาแฟมาครับ40-50 ปีก็ได้แต่แกเก่งมากอะเรื่องเม็ดกาแฟ
อืม ค่ะ
มาช่วยเราดูได้เลยเอ๊ะใครทำผิดใครทำถูกอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นพอถามว่าอนุญาโตตุลาการเป็นใครก็ คำตอบก็จะต้องไล่เรียงกันมาแบบนี้ครับ
อืมค่ะแสดงว่าจริงๆแล้วจากที่นนตี้ฟังทางผอมาเนี่ยคืออนุญาโตตุลาการเนี่ยก็คือจะมีความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาแตกต่างกันไปเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับใช่ครับก็อย่างที่ผมบอกว่า
อืม
ตามที่กฎหมายกำหนดแค่เป็นกลางและเป็นอิสระ
อืม
เพราะนั้นเราก็จะเลือกกันแน่นอนนะเราทะเลาะกันเราก็ต้องเลือกคนที่รู้เรื่องเนาะ
อืม
คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราเลือกกันส่วนสถาบันของผมเนี่ยที่ผมว่าเป็นคนกลางเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องมานั่ง list ว่าคุณเป็นคนเชี่ยวชาญสาขานู้นสาขานี้เพื่อความสะดวกของคู่ความอย่างคุณนัตติกับผมเนี่ยจะได้มาดูอ๋อคนนั้นคนนี้เก่งเก่งเก่งก็เลือกกัน อย่างนี้แต่ว่าไม่ได้จำกัดนะต้องเข้าใจก่อนไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นคนที่สถาบันที่เป็นคนกลางมาช่วยเนี่ยเป็นคนเลือกขึ้นมานะ
ค่ะ
เราเลือกใครก็ได้ นะครับแต่ว่าเขามีบัญชีเพื่อความสะดวก สบายเมื่อมีการใช้ใช่
ง่ายขึ้น อืมค่ะอย่างนี้เนี่ยอย่างปัจจุบันเนี้ยนะคะที่กระแสการมาถึงของ cryptocurrency หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลอะค่ะที่เริ่มมีการเข้ามาแล้ว
ครับ
และเริ่มมีการเปิดรับมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งจากทางแบงก์ชาติเองก็ดีหรือว่าสำนักงานก.ล.ต.ก็ดีอะค่ะและอย่างล่าสุดที่สำนักงานอนุญาโตตุลาการนะคะได้มีการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัลตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มมีเข้ามานะครับ
อืม
ผมก็ไปดูอยู่นะครับก็มีเข้ามาแต่ต้องยอมรับว่าจำนวนนั้นยังไม่มากนะครับต้องถือว่าเรื่องบล็อกเชนก็ดีเรื่องธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย
อืม
มันยังเป็นเรื่องใหม่ของบ้านเราอยู่นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าการเทรดก็ดีนะครับการที่ผู้คนเข้าไปเกี่ยวข้องก็ดีต้องยอมรับว่ามันเพิ่งเกิดไม่กี่ปีนี่เองนะสำหรับบ้านเรานะฮะ
อืม ค่ะ
มันต้องถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากนะครับเพราะฉะนั้น ผู้เชี่ยวชาญที่มาขึ้นบัญชีก็ยังมีจำนวนไม่มากนักนะครับแต่เราคิดว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อสินทรัพย์ดิจิทัลค่อยๆมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยนะครับมันก็คงจะมีโอกาสที่จะมีคนศึกษามีความรู้มากขึ้นแล้วก็พร้อมจะมาขึ้นบัญชีเพื่อรองรับข้อพิพาทมากขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ
อืมค่ะและอย่างทางด้านมุมมองทางด้านกฎหมายต่อสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะทุกวันนี้เนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นที่สำนักงานก.ล.ต.นะคะเราก็จะมีการออกพรก.กฎเกณฑ์ต่างๆตรงนี้เนี่ยมันทำให้สถาบันอนุญาโตตุลาการต้องมีการขับเคลื่อนแล้วก็ปรับตัวเองเข้ากับกระแสใหม่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมคือเราก็ต้องเพ่งไปที่เรื่องของว่าเมื่อมีคริปโตเข้ามามากขึ้นมีธุรกรรมนะครับที่คนเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับคริปโตมากขึ้น อีกไม่นานนักก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะเกิดข้อพิพาทขึ้นมาได้
อืม
อย่างเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้ยินมาก็คือว่ามีการเทรดในแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มแล้วเกิดแพลตฟอร์มมันล่ม
อืม
หรือมันไม่สามารถตอบสนองกับลูกค้าได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันก็เกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับลูกค้ามีเสียงบ่นเสียงอะไร
อืม
ผมก็จะว่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากมันยังเป็นเรื่องใหม่ในบ้านเมืองเราเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าก็อาจจะไม่เข้าใจก็ไปร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปร้องเรียนก.ล.ต.อะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วเนี่ยอย่าลืมนะฮะ
อืม
ว่าจริงๆแล้วลูกค้านะกับผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยเขามีสัญญากันอยู่แล้ว เพราะคุณต้องให้บริการแพลตฟอร์มที่มันน่าเชื่อถือได้อะไรนี่นะฮะถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเกิดลูกค้าเขาคิดว่าเอ๊ะ
อืม
เขาอยากดำเนินคดีอะ ทางศาลหรือทางอะไรก็ตามเราเนี่ยมันจะเป็นข้อพิพาทเพราะซึ่งผมเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่าผู้ให้บริการแพลตฟอร์มก็ดีนะครับตัวลูกค้าก็ดีคิดว่าเอ๊ะเราก็ไม่อยากไปศาลหรอกเพราะมันก็มีข้อจำกัดหลายตัว
อืม
แล้วเราอยากใช้วิธีการอนุญาโตตุลาการเนี่ย
ค่ะ
มาช่วยระงับข้อพิพาทซึ่งผลของการระงับข้อพิพาทเนี่ยมันใกล้เคียงกับคำพิพากษาของศาลเลยแต่มันให้ประโยชน์เราในหลายๆด้านผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยทางผู้ประกอบการก็ดีนะครับทางตัวผู้บริโภคก็ดีนะครับหรืออาจจะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้อาจจะผลักดันนะครับให้มีการใส่ข้อสัญญาว่าด้วยอนุญาโตตุลาการเนี่ยไว้ในสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการเทรดคริปโตต่างๆซึ่งผมว่าเป็นประโยชน์เนี่ยไอ้เคสแรกที่บอกว่าแพลตฟอร์มมันล่มเนี่ย
อื
มันเป็นค่าเสียหายตรงนั้นเลยนะครับแต่ลูกค้าก็บางทีก็แหมไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนใช่ไหมฮะแล้วตัวเองก็อาจจะเสียหายแค่หลักหมื่น ใช่ไหมฮะก็รู้สึกว่าโอ้โหจะไปศาลอะไรเงี้ยแต่อนุญาโตผมเชื่อว่าเราช่วยตรงนี้ได้นะครับและตอนนี้เนี่ยเรามีเครื่องมืออยู่หลายตัวที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยที่มีความเสียหายเนี่ยไม่มากนะครับแล้วก็ไม่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อนรำคาญเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็สามารถจะเข้ามาใช้ระบบอนุญาโตหรือระบบการประนอมข้อพิพาทนะครับของเราก็ได้นะครับเรามีระบบใหม่อยู่ตัวหนึ่งเรียกว่า Talk ดีๆนะครับเป็นระบบการระงับข้อพิพาทออนไลน์คือคู่พิพาทเนี่ยสามารถจะยื่นข้อร้องเรียนต่างๆเนี่ยผ่านระบบออนไลน์ได้เลยนะครับขอให้มีที่อยู่อีเมลของอีกฝ่ายหนึ่งก็พอ เราก็สามารถเรียกคู่พิพาทอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผ่านระบบอีเมลให้เขาเข้ามาในคดี
อืม
แล้วก็สามารถจะประนอมได้นะครับไกล่เกลี่ยกันก็ได้
อืม
หรือถ้าไม่ไกล่เกลี่ยเนี่ยคุณมีข้อสัญญาว่าด้วยอนุญาโตตุลาการก็สามารถชี้ขาดได้เลยซึ่งค่าใช้จ่ายถูกมาก นะไม่กี่พันบาทเองก็สามารถจะระงับข้อพิพาทของท่านได้แล้วก็คุ้มค่าแล้วก็ทุกอย่างท่านทำบนออนไลน์ใช่ไหมฮะแล้วท่านเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่แล้วเรื่องการออนไลน์นี่ เรื่องเล็กมากสำหรับท่านเลยเพราะนั้นก็เป็นเครื่องมือที่จะมารองรับตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเราก็รองรับไว้อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าตอนนี้อย่างที่เรียนนะว่ามันยังใหม่อยู่
ง่ายมาก
แล้วบางทีผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่มันเป็นข้อพิพาทได้นะมันเรียกร้องความเสียหายได้นะอะไรเงี้ยนะครับก็ปล่อยให้มันเกิดพัฒนาการไปก่อนผมคิดว่าแต่ว่าทางเราก็คิดว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก็สามารถรองรับได้ ครับ
อืมค่ะจริงๆสำหรับนักเทรดนะคะที่เป็นสายคริปโตที่เราเทรดอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเทรดที่ Exchange ในเมืองไทยหรือว่าต่างชาตินะคะหากมีกรณีหรือว่ามีข้อพิพาทก็สามารถมายื่นเรื่องปรึกษาได้กับทางสำนักงาน
ครับ
thac นะคะ
ครับได้เลยครับเพราะว่าบางท่านท่านอาจจะเทรดบนแพลตฟอร์มของต่างประเทศ
อืม
อันนี้ก็ต้องรู้ว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ย มีระบบระงับข้อพิพาทยังไงซึ่งผมเชื่อว่ามี
อืม
เพราะว่าโอ้โหแต่มันยาวนะเราไม่เคยอ่านหรอกมาถึงเราก็กดโอเคเลยไปเลยผมเชื่อว่าเขามีแน่นอนเพราะว่า ระบบระงับข้อพิพาททางเลือกเนี่ยนะครับพวกอนุญาโตตุลาการเนี่ยหรือการประนอมข้อพิพาทเนี่ย เขาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลย
อืม
ที่เขาต้องระบุไว้ในสัญญาก่อนเลยเพราะเขาไม่อยากให้เรื่องเหล่านี้ไปศาลแน่นอนนะ บรรดาพวกธุรกิจเหล่านี้เนี่ยไม่อยากไปศาลนะเพราะว่ามันกระทบกระเทือนหลายอย่างครับ
นี้นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนไหนที่เขามีข้อเดือดร้อนแต่ว่าเอ๊ะอยากจะเช็คว่ามีอนุญาโตตุลาการที่เชี่ยวชาญด้านไหนบ้างที่ให้บริการของสถาบันต้องสามารถเช็คเข้าไปดูได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ได้ครับสามารถจะเข้าไปดูในเว็บไซต์เราได้เลยนะครับ www.thac.or.th นะครับตอนนี้เรามีอนุญาโตตุลาการขึ้นบัญชีกับเราอยู่เนี่ยประมาณ500ท่าน
อืม
นะครับเป็นคนไทย คนต่างประเทศราวๆครึ่งหนึ่งนะครับแล้วผมสามารถจะรับประกันท่านได้เลยว่าอนุญาโตตุลาการของเราเนี่ยที่ขึ้นบัญชีเนี่ยมีประวัตินะครับมีความเชี่ยวชาญ ไม่น้อยหน้าใครนะครับแล้วก็เรามีระบบคัดกรองอย่างดีนะครับก่อนที่จะขึ้นบัญชีกับเรานะครับก็จะมี จะมีรายละเอียดหมดเลยครับท่านครับในเว็บไซต์นะครับเพียงแต่ว่ารายละเอียดบางตัวเนี่ยอาจจะต้องปิดบังไว้เช่นเรื่องที่อยู่เรื่องการติดต่ออะไรเนี่ยเพราะไม่งั้นจะไปรบกวนท่านนะครับก็จะปิดไว้ทีนี้ถ้าท่านอยากจะทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับจากเช็คจากเว็บไซต์แล้วอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาที่ออฟฟิศเราตรวจสอบได้เลยครับ
อืมค่ะนัตตี้ขออนุญาตขอคำถามสุดท้ายค่ะอยากสอบถามเกี่ยวกับมุมมองต่อสินทรัพย์ดิจิทัลการมาถึงหรือแม้แต่กฎเกณฑ์พรกต่างๆนะคะท่านผอ.มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
ได้ครับผมคิดอย่างนี้ครับว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องสากลมากขึ้นนะครับแล้วเราเนี่ยอยู่ในแวดวงการค้าระหว่างประเทศอยู่แล้วผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแล้วการที่ผมดีใจนะครับที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นในขณะที่แต่เดิมมันเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปเนาะ
ค่ะ
สัก10 ปีที่แล้วเนี่ยการมองคริปโตของบ้านเราเนี่ยมันจะมองเหมือนการพนัน แต่เดี๋ยวนี้ผมเข้าใจว่าองค์กรรัฐและหน่วยงานรัฐเนี่ยเข้าใจเรื่องคริปโตมากขึ้นแล้วก็มองว่าเป็นสินทรัพย์นะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ทราบข่าวว่ามันมีหลายประเทศแล้วเนาะที่บอกว่าจะรับคริปโตเพื่อธุรกรรมอย่างอื่นนอกจากการเทรดนอกจากการแลกเปลี่ยนนอกจากการถือเป็นสินทรัพย์นะครับ ก็คิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในยุคเริ่มต้นนะครับของการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งผมคิดว่า เราก็มีอนาคตนะครับแล้วเราก็คงจะ มีธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าพัฒนาการเนี่ยจะไม่หยุดยั้งนะครับเราในฐานะฝ่ายตั้งรับเนี่ยสถาบันอนุญาโตตุลาการนะครับที่ต้องตั้งรับเมื่อเกิดกรณีข้อพิพาทกันจากการทำธุรกรรมไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตามก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ นะครับแล้วก็มองแล้วก็คงจะมีโอกาสครับไม่นานนะครับเราก็คงจะต้องมีการสัมมนาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการระงับข้อพิพาทด้านคริปโตนี้ครับถ้าเกิดถามว่าท่านผู้ลงทุนเนี่ยนะครับเวลาเข้าไปดูสัญญาเกี่ยวกับเรื่องคริปโตแล้วเนี่ยนะครับถ้าอยากจะระมัดระวังนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาทนะครับผมเข้าใจว่าท่านอาจจะต้องยอมเสียเวลาสักนิดนึงนะครับลองตรวจนะครับแล้วก็มันก็มีฟังก์ชันนะครับก็จะมี Ctrl F แล้วก็สามารถจะใส่ keyword นะครับสำหรับเราเนี่ย ท่านสามารถใส่ได้เลยนะครับ arbitration ก็ได้ mediation ก็ได้นะครับหรือท่านจะใส่เป็น ADR ก็ได้ Alternative Dispute Resolution ก็ได้นะครับถ้าท่านทำกับการเทรดบนแพลตฟอร์มต่างประเทศเนี่ยผมเชื่อเลยเขาต้องมี clause พวกนี้แน่นอนนะครับการที่ท่านเข้าไปดูแล้วก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราทะเลาะกับเขาเรามีเรื่องกับเขาเนี่ยเขาจะพาเราไปอนุญาโตตุลาการที่ไหนเนี่ยก็จะเป็น ข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ท่านเนี่ยอาจจะเลือกเทรดบนแพลตฟอร์มที่ สะดวกสบายกับท่านมากขึ้น
ใช่น่าเชื่อถือ
ถ้าเกิดว่ามีข้อพิพาทแล้วต้องไประงับข้อพิพาทเพราะบางคนอาจจะพาท่านไปไกลถึงอเมริกา
อืม
ในขณะที่บางแพลตฟอร์มอาจจะบอกแค่มาเลสิงคโปร์อันเนี้ยท่านก็สามารถเปรียบเทียบได้นะครับแต่อย่างประเทศไทยเนี่ยผมเข้าใจว่าตรงนี้เราอาจจะต้องเข้าไปนะครับถ้าผมมีโอกาสก็คงจะได้คุยทางก.ล.ต.ว่าน่าจะส่งเสริมให้ใส่ clause ที่ระงับข้อพิพาทที่ thac ประเทศไทยนี่แหละนะครับก็จะช่วยท่านนักลงทุนได้นะครับ
จริงๆ ตรงนี้นี่เป็นข้อสังเกตสำหรับนักลงทุนเลยนะคะ นักลงทุนสายเทรดคริปโตทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะทำธุรกรรมหรือว่าคลิกโอเคนะคะ อยากจะให้ใช้ฟังก์ชันที่ทางท่านผอ.แนะนำสักนิดนึงนะคะ เพื่อตรวจสอบและก็จะได้ไว้วางใจต่อการทำธุรกรรมทุกครั้งค่ะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นทั้งปัญหาระหว่างธุรกรรมบนแพลตฟอร์มในประเทศไทย หรือแม้แต่แพลตฟอร์มต่างชาตินะคะ มีปัญหาอยากให้นึกถึงสถาบันอนุญาโตตุลาการ thac ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณผอ.มากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>
ขอบพระคุณครับ